ทักทายค่ะเพื่อนๆ วันนี้สรยจะพามาชมดาราภูธรค่ะ ดารานพรัตน์ภูธรทุกคน ดารานพรัตน์ภูธรดูสิ เนี่ยบ้านนอกเขาเลี้ยงแบบเนี้ย ไม่เลี้ยงในตู้แหละ ทุกคนดูงดงามในตู้อาล้าอาหลามมากมายพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวสรยจะพามาชมดาราภูธรเลี้ยงนอกตู้เลย ใบก็ดกเกินไปไม่มีหัวเลยเพื่อนๆ เนี่ย ป้ายลึก ป้ายลึกอยู่นะ นี่ ดารา สรยเน้นหัวไม่เน้นใบนะทุกคน อันนี้องค์หญิงทอฝัน แต่ว่าตัวจริงอ่ะเขาจะเข้มกว่าในภาพนะ ในภาพเขาจะมีความซีดนิดนึง อันนี้เป็นแดงวายเลยทุกคน แดงวายจัดๆนะคะ องค์หญิงทอฝัน องค์หญิงทอฝันมีต้นลูกนะคะ มีต้นลูกแบ่งปันนะ นี่เลี้ยงแบบภูทร แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงด้วยทุกคน ไม่เปลี่ยนกระถางแหละ เน้นหัวไม่เน้นใบ <laughs> ทุกคนดูของสวนอาจารย์งามๆมาหลายหลายที่แล้ว ดูของสรยบ้าง <laughs> เนี่ยดาราภูธรทุกคน เบิกติลา ดาราภูธรแหมไผบอกนางว่ามีหัว เอามาจับทรมานเลย เราชมผลงานว่าจะมีหัวบ่เพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยหมักไป 2-3 ไม่ได้ 2-3 เม็ดแหละ เป็นกำเลยเพื่อนๆ รอชมนะ อันนี้มันเป็นการทรมานบอนสี ดูว่าจะเป็นยังไงจะมีหัวไหม องค์หญิงทอฝันก็งามนะเพื่อนๆ